ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน พิมพ์ว่าทุกคนไปถึงฝั่งฝันได้ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าถึงการอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยค่ะทักเข้ามาถามว่าพี่พิมพ์คะหนังสือเล่มหนึ่งพี่พิมพ์ใช้เวลาอ่านเท่าไหร่ พี่พิมพ์คะใช้เวลาอ่านหนังสือ1เล่มเนี่ยกี่วัน พี่พิมพ์คะหนูขอเทคนิคดีๆหน่อยค่ะที่จะทำให้หนูอ่านหนังสือ1เล่มจบ เทคนิคแรกนะคะของพี่พิมพ์เลยนะคะ พี่พิมพ์จะดูก่อนว่าหนังสือเล่มหนึ่งเราจะอ่านกี่ ที่เราจะอ่านเนี่ยมีกี่หน้านะคะ ก่อนอื่นเลย นี่จ้า <laughs> เทคนิคแรกนะคะ เปิดไปดูหน้าสุดท้ายเลยค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่หน้า 310 หน้า เราอย่างพี่พิมพ์เองเนี่ยจะเอามาหารว่าเราจะใช้เวลากี่วัน สมมติว่าเรากำหนด 7 วัน หนังสือ 300 หน้านะคะ เราจะ อ่าน 7 วัน เราจะต้องเอา 300 ไปหาร 7 เราจะต้องอ่าน 1 วัน 42 หน้านะคะ หรือให้มากกว่านั้นนะคะ เราจะใช้การอ่านหนังสือทั้งหมด 10 วัน เราก็เอา 300 หาร 10 เลยค่ะ วันละ 30 หน้า แค่นี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ตั้งเป้าหมายในการอ่าน ข้อที่ 2 เมื่อเราได้เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ 300 หน้าใช้เวลาอ่าน 10 วัน วันละ 30 หน้า เมื่อเป้าหมายชัดเจนนะคะ ลงมือทำในตั้งใจอ่านทุกวัน และต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยค่ะ วันละ 30 หน้า เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแล้วแต่เรานะคะ 2 หัวข้อง่ายๆนะคะ ที่พิมพ์ทำประจำค่ะ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำเป้าหมายให้มันชัดเจนค่ะ เป้าหมายวันนี้มันจะท้าทายเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วยังทำมันไม่สำเร็จ วันข้างหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ว่าเป้าหมายอันใหญ่ที่คุณตั้งไว้มันจะสำเร็จ วันนี้ฝากในเรื่องของการอ่านหนังสือไว้นะคะ วันหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามพี่พิมพ์นะคะ บ๊ายบาย